สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 นะคะ คลิปนี้ก็มาเช็คกันหน่อยนะคะว่า Patch Update วันที่ 4 มีนาที่ผ่านมานะ มีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามาบ้างนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้น roadmap ของปี 2025 นะคะ อันนี้ทีมงานเขาไม่ได้บอกนะคะ แต่พอลล่าแบบสรุปเอาเองนะ เพราะว่า เดือนมีนาเนี่ยก็เริ่มนะคะ เริ่มมีแล้วนะคะ เห็นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ในเกม Zone4 ปล่อยออกมานะคะ อันแรกเลยนะ สวยเด่นเป็นสง่ามากนะคะ Mystic Tier นะคะ ก็คือเป็นไอเทมนะคะ เสื้อผ้าระดับที่สูงกว่านะคะ Ultimate นะคะ ปกติมันจะแบบ Ultimate นี่มันจะคือแบบว่า top สุดแล้วนะคะ นี่เขาปล่อยของระดับ Mythic ออกมานะคะ ก็สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวมีรีวิวให้ดูนะคะ ว่าไอเทมระดับ Mythic มัน มีคุณสมบัติประมาณไหนบ้างนะคะ แล้วก็หัวข้อถัดมานะคะ มีการปลดล็อก Max Level 70 นะ แล้วก็มีการปรับสมดุล Arcade นะคะ ปรับสมดุล Arcade อันนี้เดี๋ยวพอล่าจะลงเป็นลิงก์เอาไว้รายละเอียดเอาไว้ให้ดูนะคะสำหรับใครที่อาจจะจำไม่ได้นะคะ เขามีประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าจะมีการปรับ EXP ปรับเวลาให้นะคะ แล้วก็มีการปรับเลือดบอสที่มากขึ้นด้วยนะคะ ดัน Temple Grave 1 2 3 นะคะ แล้วก็บอสโจ๊กนะคะ ที่ทุกคนรักนะคะ ปรับขึ้นไปถึง 500,000 นะ จาก 150,000 เป็น 500,000 เลยนะคะ พอลล่านี่โอ้โหตาโตเลยนะคะ จากของเรานะที่พอลล่าใส่อยู่นะ อาจจะต้องโละทิ้งทำใหม่นะคะ อาจจะต้องเพิ่มสเปรย์ขึ้นไปให้ถึง 3,000 เลยนะคะ แล้วก็ คิเมดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องดันขึ้นไปให้ถึง100นะคะ ถึงจะแบบสู้ได้นะ กับโจ๊กที่ปรับเลือดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็หัวข้อถัดไปนะคะ ปรับการแลกบัตรเกฟ4นะ จากปกตินะคะ เดิมบัตรลงเกฟนะ ทุกอันนะเขาจะมีขายนะคะ แต่ หลังจากวันที่ 4 นะคะ เราทีมงานนะเขาเอาบัตรออกนะ คือไม่มีขายแล้วบัตรเกฟ4ถ้าอยากได้นะ ต้องเอาคูปองนะคะที่ได้จากการลงดันเกฟ1 2 3 นะคะ เอาไปแลกเป็นบัตรเกฟ4นะคะ ซึ่งคูปองอ่ะ1คูปองจากเกฟ1 2 3 คือมันจะตกทุกรอบนะคะ แล้วเราก็สะสมนะไปแลกบัตรเกฟ4นะคะ แล้วก็ไอตัวบัตรเกฟ4ระบบใหม่ที่ต้องแลกมาเนี้ยมันเดลไม่ได้นะคะ มันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะ คือใครที่อยากได้บัตรเกฟ4อ่ะ ก็ต้องซื้อคูปองนะคะ คูปอง1 2 3อ่ะนะ แล้วก็เอาแบบตัวที่เราจะใช้อ่ะไปแลกมานะคะ ซึ่งการแลกบัตรอ่ะมันไม่ได้เสียตังค์นะคะ ก็คือสมมติว่าเราอยากจะเอาตัวไก่บัตรไปเก็บไว้ตัวไก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้ตัวไก่เป็นคนไปแลกบัตรนะคะ แล้วก็หัวข้อถัดไปนะ ก็มีการแก้บั๊กนะคะ Abyss Cave นะ จากที่เคยมีนะ เลเวล 1 มาแอบไปลง Abyss Cave นะ เขาปรับแล้วนะ ให้แบบว่าต้องเป็นเลเวล 40 ขึ้นไปนะคะ แหม ทำไปได้นะ ใครเอาเลเวล 1 ไปยืนนะ ลงรอบนึงนี่ อะไรนะ EXP แตกไม่รู้กี่หลอดนะ
While you and me repeat, this bittersweet heat is
แล้วก็นะคะ หัวข้อถัดไปนะ ก็จะเป็นอัปเดตกิจกรรม Mystery Box นะคะ Mystery Box นี่ก็เคยมีเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะ กับความเกลือนะคะ ของ Mystery Box เดี๋ยวเราจะมีคลิป ทดสอบความเค็มนะคะ ของ Mystery Box ด้วยนะ เตรียมของไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีอัปเดตเพิ่มนะคะ ในสว่าน โอ้โห อันนี้ชอบมากเลยนะ เพิ่มอัปเดตในสว่านแตกแตนมากขุดกันทั่วเซิร์ฟนะคะ ได้ของกันบึ้มบั้มเลยไอเทมที่น่าสนใจนะคะสำหรับไอเนี่ย ไอ อะไรนะ ขุดสว่านนะ ก็คือพอล่านะ โอ้โห ได้ไอนี่อย่างเยอะอะ ได้ อะไรนะ สล็อต3นะคะ บึ้มบั้มมากนะ สล็อต3แบบ ไม่รู้จะเก็บไปยังไง น่าจะเป็นมรดกส่งทอดไปถึงรุ่นลูกหลานได้นะคะ มี 17 ใบอ่ะ แล้วตัวไก่อีกบึ้มเลยนะ แต่อันที่น่าสนใจแล้วก็ฮอตฮิตมากเลยนะ สำหรับ ขุดสว่านตอนนี้ก็คือ ที่สุ่ม skill บวก7บวก8นะคะ โอ้โห เขา ขายดิบขายดีนะ จังหวะนี้นะ ใครที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพนะ ต้องรีบเลยนะ มาหาสว่านฟรีใน หรือว่าไปทำ quest ก็ได้นะ ในเมืองนะคะ หาสว่านนะ มาขุดเอานะคะ ช่วงนี้นะ skill สุ่ม skill บวก7บวก8ขายดีนะคะ ใครจะ รีบนะ รีบเลยนะ จะรีบจะแบบมาหารายได้จากในเกมนะคะ จากการขุดสว่าน patch นี้นี่โอเคนะ ใช้ได้นะ อาจจะได้ค่าข้าวค่าอะไรนะ ไปในแต่ละวันได้นะ หรือว่าถ้าเกิดดวงเราดีๆนะ เราขุดได้ไอเทมนะคะ ระดับ mythic นะ มีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีเด้อ มีอยู่เด้อ เพิ่มไอเทมใหม่นะ mythic ใน สว่านนะคะ แล้วก็มี ฉายาใหม่ๆด้วยนะคะ โอ้โห ไอเห็นไอเนี้ยออกเยอะนะ น่าร้องไห้นะ แต่ว่าฉายา ออกยากเหมือนกันนะ แล้วสีน่าจะสวยด้วยนะคะ อันนี้ ต้องรีบมาขุดเลยนะคะ แต่ mythic เหมือนเห็นไม่อันนึงเองนะ เห็นมีอยู่คนนึงนะคะ ที่เขาขุดได้ตอนนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าน้องไอสุหรือเปล่านะคะ ซื้อไปนะคะ จองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อถัดไปนะ ก็จะมีการเพิ่มไอเทมนะคะ ในไข่เซนเอกนะคะ ก็ดูที่รูปนี้ก็ได้นะ เป็นแหวนออร่านะคะ ใส่แล้วก็จะมีไฟเหมือนออร่านะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่ตรงแหวนนะคะ แล้ว status ก็โหดมากด้วยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตนะคะ ของที่แลกกับ NPC Schneider นะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะพาไปดูนะคะ ที่ NPC Michael Schneider ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีแค่ในส่วนของ Mystery Box นะคะ ก็คือกุญแจนะ กุญแจ 1 จะได้จากการเอาคูปองเกฟมาแลกนะคะ ใช้คูปองจากดันเกฟนะคะ 1 2 3 นะคะ แบบใดก็ได้นะ อย่างละ 2 ใบนะคะ ในการแลกกุญแจ 1 ดอกนะคะ แล้วก็จะมีกล่อง Mystery Box ขายนะ กล่องเลเวล 5 นะ ก็คือแบบโหดหน่อยนะ 35M นะคะ แต่ว่าการันตีว่าเปิดแล้วได้ไอเทมแน่นอนนะ ก็คือจะได้ออร่าหรือแหวนนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่านะ ก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะ กว่าที่จะเปิดได้กุญแจระดับ 4 นะคะ ระดับ 4 ระดับ 5 นะ สำหรับใครที่ไม่อยากยุ่งยากนะ ก็ไปเปิดไข่เซนเอกเอาก็ได้นะคะ นี่นะคะ มาดูที่ยูกินะ เซนเอกลูกละ 1M นะคะ ก็ ตอนนี้ไข่เซนน่ะเราจะมีทั้งหมด 6 แบบเนาะ ซึ่งออร่าแหวนออร่านะคะ แต่ละสีนะ เราอยากได้สีไหนเราต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะมีอยู่ในไข่อะสีละ แบบละ1สีเท่านั้นนะ อยากได้สีไหนต้องเลือกดูนะคะ ว่าอยู่ใน ไข่เซนเบอร์อะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ประจำวันที่ 4 มีนาคม ซึ่งพอลล่าคิดว่า patch นี้นะคะ เป็นเหมือนน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะสำหรับไอเทมใหม่นะคะ ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟภายในปีนี้นะคะ ยังไงนะ patch หน้าหรือ patch เดือนหน้าสงกรานต์นะ น่าจับตามองมากเลยนะคะ ว่าจะมีไอเทมอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราดูอีกหรือเปล่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะกับ Zone4 Extreme นะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดตาม Channel SuperPauLa ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ